มาอีกแล้วมันก็จะมาแพ็กการ์ดกันอีกเช่นเคยออเดอร์ที่สองนะ อันนี้คือออเดอร์ที่สองตอนแรกออเดอร์ที่หนึ่งอันนี้ออเดอร์ที่สองแล้วนะ มาแพ็กการ์ดกัน
วชิราวุโธเจ้าอาวาสวัดนาห้วยก็เดินทางไปที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะพร้อมระบุว่าพระรูปดังกล่าวเนี่ยบรรพชิตตั้งแต่
เขาสั่งเป็นการ์ดผู้ชายอีกแล้วนะทุกคน
การเป็นพระ
โอ้เป็นการ์ดอะไรดี
ไม่สามารถกลับมาบวชได้อีกต่อไปค่ะจึงไม่ต้องทำการสึกให้
การ์ดพิมพ์วัตถุดีกว่า
เองนะคะ
การ์ดพิมพ์วัตถุ
ดำเนินคดีทางกฎหมายไม่มีความผิดค่ะเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นลักษณะของการสมยอมไม่ได้มีทำผิดกฎหมายหรือว่ากฎระเบียบใดๆ
แล้วก็ อลัน ละกัน เอาพีมกับอลันนะคะ เนี่ยทุกคนปิดไม่ได้ ได้ละ
แล้วตอนท้ายๆไม่ฟังใครเลย
แล้วก็จะมาเช็ดรอยตำหนิกัน
ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องเข้าห้องอยู่บ้านไป stream เกมไป อีโก้ไม่โก้สูง ชอบใส่อารมณ์คนอื่น
โอเคไม่มีรอยตำหนิ นี่ต่อไป
ขอตีแบบสุดๆเลยคือ
อันนี้มันไม่มีแบบวิบวับนะทุกคน
ไฟห้าง รองเท้าเกือบโดนคนอื่นแหละ
อันนี้คือการ์ดโลโบแท้เลย
รู้สึกคลิปไหนที่มีโกะแล้วไม่สนุกเลย เวลาเล่นเกมก็เหลี่ยมจนหน้ามือ
โอเคไม่มี
ไม่เป็นกลาง ติดเล่นตลอด
ได้แต่มันเป็นไม่เป็นสีเหลืองอะ
เล่นเล่นได้แต่ไม่มีขอบเขต
เอาเป็นทุกอัน
ถ้าปรับปรุงให้ดีขึ้น
โอเค
ว่ามีคนรักโกะมากขึ้น
ออเดอร์ออเดอร์นี้เขาบอกว่าเขาไม่อยากใส่ซองก็ไม่ต้องใส่ ไม่ใส่ไม่เป็นไร แต่เขาแถมจั่วปังแทนก็ได้
ของตัวเองเหมือนอาหารหมา เด็กน้อย
ไปไหนอ่ะ
แต่แต่ได้คะแนนเยอะกว่า
อ่ะอยู่นี่อยู่นี่ แล้วก็จะเป็น อะไรดี
ออฟโคตรยาก
สติกเกอร์แล้วกัน
ที่มันยำโต๊ะ ได้ไปหนึ่งร้อยสอง เอาตัดทำอะไรได้ ขอบคุณครับได้นะครับ และครับผมครับที่มันยำครับได้ไป เก้าสิบแปด ชื่อจำ
แค่นี้ก็พอ แล้วก็จะตามด้วยการ์ด การ์ดนี้แล้วกันนะ การ์ดแถม เอ๊ะแล้วเราแปะให้ดีกว่าเราแปะให้อันหนึ่งนะ แปะให้คิวาสุกัน ที่เหลือไม่นะ แปะกัน แค่นี้นะ แล้วก็จะตามด้วยโพสต์อิทนะ โพสต์อิทอยู่ไหน นี่ อุ้ยลืมแปะซองอ่ะทุกคนสวยแล้วลืมแปะซอง หวังว่าออเดอร์นี้จะไม่โกรธ ขอโทษนะออเดอร์เนี้ยใครอยากดูออเดอร์นี้ก็ขอโทษด้วย ขอ ขอโทษด้วยนะใครดูออเดอร์เนี้ย นี่ ฮิวัสโซ ขาวแล้วก็จะวางไปเลยแล้วก็จะวางด้วยของแถมนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยไปใส่ถุงแล้วก็ ใส่กล่อง เออเออใส่กล่อง แล้วก็จะให้ลูกค้าค่ะ แต่สติกเกอร์ แต่อันที่เขาสั่งกับแป๊บนึงนะ เพื่อเราต้อง